ตะกี้กัน ขอให้ <coughs> โชคดี มีชัยและก็ได้ เหรอ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะเหรอคุณสมปองนะครับผม ปอง แดดแน่ลมแน่ครึ้มแน่ ปะปนกันไปอากาศทุกมื้อเนี่ยโอ้ย แต่ช่วงบ่ายๆเพิ่นก็แลมอันนั้นได้กำลังล่ำล่าได้วันนึงหั่น เพิ่นก็มาส่งกำลังใจ เพิ่มพลังบวกแล้วครับผมคุณนวราชนี่ครับผมคุณพิมรดาเนาะครับผม คุณพิมรดาบารมีทรัพย์เพิ่ม ทำแคบหมูค่ะคุณปีศนา เจ้าของบ้านอยู่ศรีสะเกษ คุณทองเพชรอยู่ทางไหนเนาะครับผมถามนี่เยอะจากที่มาส่งกำลังใจแล้วครับลุ้นเสมอดีรอบห้องจ้าเราว่าสวัสดีรอบห้องนะครับ ทุกท่านนะครับ ป้าอ่อนอยู่ตลาดเราว่าออกไปตลาดค่ะเพื่อนมาชวนครับผมครับบ่เป็นหยังครับผม บ่แล่นเลยคอมเมนต์ไป สิเหลือมาทางใดเพิ่นว่า ตอนในห้องไร่ผมก็อยู่ทงอยู่ท่าแหละครับผมอยู่ไร่อยู่นานี่บ่ได้อยู่ในบ้านเลยครับผม มีหยังสิทักบ่น้อคุณนวรัตน์เนาะครับผม ถ้าบ่มีผมก็สิได้ปิดบ้านปิดเวทีแล้วครับผม บ่ฮู้ว่าเป็นลูกอิหยังเนาะครับเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็คุณศักดาก็ไปแอวบ่ายโมงตรงไปแอวเนาะครับบ่ายโมงตรงนี่ผมกับขนาดแท้ๆเป็น สติกเกอร์พวกของหวานพวกขนมนี่โอ้ยเพิ่นออกมาไปไหม ลูกเนาะครับผม บ่าย 2 โมงแล้ว <coughs> ขอตัวไปต่อค่ะ เรื่อยนี่ล่ะ ได้มือเล็กมือน้อย เวลาก็ดีถือกลัวจะจบไล่เพื่อว่า ก็ส่งสติกเกอร์สู้ๆค่ะแล้วว่าคุณนวลละอองเนาะครับผม สติกเกอร์ สวัสดีกับคุณสิริคุณนวลละอองคุณสวัสดีคุณนวลคุณสิริกรล่ะครับ แล้วครับผม53แล้วถ้าเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจก็ต่อเวลาไปเรื่อยๆครับผม บ่เป็นหยังครับผม เพื่อนๆทุกท่านทุกคนคุณเฉลียวเพื่อก็ให้กำลังใจกันนะครับผม เจ้าของบ้านก็ยินดีให้กำลังใจทุกเพื่อนมีธุระกับบ่เป็นหยังครับผม บ่ได้ลังบ่ได้ดึงครับผมตามสบาย สวัสดีคุณสะอาดเขาทั้งโปรไฟล์ครับผม ทั้งเพิ่นตอบคอมเมนต์เวลาผมก็จังเข้าไปกดจังเห็นจังพอ บ่ขึ้นหน้าฟีดเลยตอนนะครับผม ทักทายกันนะครับผมคุณบานเย็นสวัสดีค่ะคุณภูไทยเหรอ สวัสดีคุณภูไทย ในห้องไลฟ์บ้านนี้แต่เปิดกับ ทางอื่นเพิ่นก็อาจสิรู้จักกันแหละครับผมกับเพื่อนๆเนาะ คุณสะอาดพิลาน้อยก็สวัสดีเพื่อนๆก็สิได้ตามไปถูกเนาะครับผม ตามไปให้กำลังใจกันถูกแหละครับ เมื่อยเขาเมื่อยน้ำหรือว่าหิวเขาหรือว่ามีธุระธุระกลับไป ขอเชิญนะครับผมไปได้เด้อครับผม เพราะว่าผมออกไลฟ์สด เลิกเอออยู่ <coughs> คุณแม่จันแดงกำลังใจให้สู้กูทุกคนนะครับ คุณสม จีเนาะโอ้ยปวดขาปวดขา เดี๋ยวนี้ครับปวดขาครับ สวัสดีทักทายกันครับผมสิได้รู้จัก บ้านรู้จักซองกันนะครับสิได้ไปตามไปเยี่ยมบ้านเยี่ยม คุณสมจิตนะครับสมจิตก็สวัสดีคุณน้อยบ้านบอนสวัสดีค่ะเรา แดงใจแดงนี่แหละ ก็เข้ามาให้กำลังใจอีกแล้วครับผม เลขาของคุณยายแดงนะครับน้อยแล้วคุณสะอาดพิลาน้อยนะครับ กับเพื่อนใหม่ๆเพื่อนกับเพื่อนใหม่ในห้องไร่นี่แหละครับผม มันละอองก็ได้ครับผม คุณมันละอองก็ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณแม่จันแดงนะครับ จันแดง รู้จักกันนะครับ แม่จันแดงนี่โอ้แม่จันแดงเพิ่นก็เข้ามาอีกแล้วครับผมสวัสดีเจ้าพ่อสนา อากาศเพิ่นก็มื้อนึงก็ 3-4 ฤดูพุ่นนะ ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยว หนาว แต่ส่วนมากเราก็ ชื่อว่าเฉลียวเฉลียวเราชื่อเฉลียวใส่เป็น เฟซ แต่จำชื่อใหม่ล่ะแต่เฟซเก่าล่ะแต่เราเปลี่ยนจันแดง 3-4 ดวงตานี่ก็คงสิถึงมั้งครับผมคงสิถึงหมู่นะครับผม อยู่ทางใดอยู่ไกลบ่หรือว่าอยู่บ้านไกลกันนี่บ่เนาะครับ คุณทองเพชรนะครับผม อ๋อฝนตกบ่น้ออยู่พุ่น หรือฝนเช้าตกละบ่ อยู่ทางสามแยกภูกอยเฮา บัดร่วมคำแต่อยู่ทางศรีสะเกษนี่บ่ตกครับผมตกเล็กๆน้อยๆนั่นล่ะ ก็อย่าสิเอิ้นว่าตกเถาะ ทำอยู่แต่ในเฮือนนี่ยังแบบ อันมีอยู่หน่วยเดียวโอ้ต้นหนึงอยู่นี่มีมะฮุ่งต้นหนึง นู่นน่ะมัน ก็สุกเบิดแล้วแต่ก่อนสวัสดีทักทายครับเพื่อนๆนะครับผม ครับ คุณศิริกรก็สวัสดีครับคุณนวลละอองนะครับ จะลงแล้วเหรอครับก็กำลังสิลงผมสิอยู่ เป็นกำลังใจให้กันจนตลอดจบไลฟ์เนาะครับผมทั้งสี่ดวงตาเนี่ย ตอนนี้ก็มีหาดวงตาครับผมหาดวงตาคุณบานเย็นสวัสดีค่ะคุณบานเย็นนะครับผม สวัสดีครับคุณบานเย็นนะคะแล้วก็คุณป้าบางออยู่เนาะคุณพินสายพินก็สมปองแก้วปั่นสวัสดีค่ะคุณสมปองแล้วว่า คุณสมปองก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะวันเพิ่นว่า คุณแม่เสลียวเพิ่นก็ตอบกลับคุณผู้ไทยเนาะครับผมสวัสดีคุณผู้ไทยเพิ่นนะ สวัสดีคุณบ้าน2/5ยังบ่ทันได้ไปไกลอยู่ไปเรื่อยๆล่ะเวลาผมก็ไปเรื่อยๆขึ้นเทื่อละน้อยละน้อยอยู่ ล่ะแต่ว่าผมก็ไปเรื่อยๆเว้าให้มันได้ติดปากได้จังสิจำง่ายเนาะครับผมว่าตะเลขายายแดงยายแดง บุญคล้องบ้องหนึ่งครับผมสวัสดีจ้าแล้ว มาส่งกำลังใจค่ะคุณดวงใจเนาะครับผมคุณดวงใจครับผม สวัสดีคุณสมปองเพื่อนๆเข้ามาก็ทักทายกันได้แล้วครับผม คุณสุมาไลก็สวัสดีคุณบังออจากเพื่อนๆเนาะครับก็แปะบ้านเลขที่ไว้แล้วครับผม เพื่อนกด ตรงใต้คอมเมนต์นะครับสิได้คุณสมบัติก็คือสิเป็นคอมเมนต์เก่าบ่น้อครับผมบ่แม่นเนาะนี่สวัสดีค่ะคุณพีนแล้วอ่ะคุณสมบัติก็ ทักทายอันนั้นได้กำลังล่ำลาได้วันนั้นหั่น ก็มาส่งกำลังใจ เพิ่มพลังบวกแล้วครับผมคุณนวราชนี่ครับผม ครับเพื่อนๆเข้ามาหลายๆกับเวลา กำลังก็รักตอบกับคุณลักษิกาเนาะครับสวัสดีค่ะ ทักทายกัน บ่ฮู้ว่าเป็นลูกอิหยังเนาะครับเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็คุณศักดากับไปแอวบ่ายโมงตรงไปแอวเนาะครับบ่ายโมงตรง ตอนนี้ก็ได้มันก็ดี คุณไพวันก็สวัสดีคุณเฉลียวสวัสดีคุณแม่เฉลียวนะคุณไพวันเนาะครับผม คุณเฉลียวอยู่เรื่องนกท่าจ้า แล้วอ๋อ นี่สวัสดีเจ้าคุณทองเพชรนะครับผมสวัสดีค่ะคุณสนานคุณสังคมเนาะครับผมทางค่าโบนัสโบหยังกับ เพิ่นให้ตั้งกับตั้งเป็นน้ำเพิ่นแล้วละ เหลือสองอย่างนี่ละ ชรแล้วว่าอ๋อ สวัสดีเจ้าคุณทองเพชรนะครับผมสวัสดีค่ะคุณสนานคุณสังคมเนาะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมคุณนวรัตน์เนาะที่มาส่งกำลังใจให้กันมื้อนี้ก็ดี เพราะว่ามื้อนี้มื้อต่อๆแล้วว่าคุณเฉลียวเนาะครับ ไพคุณสุมาลัยก็คุณไพวันสวัสดีจ้าแล้วว่า ขอบคุ